โอ้พร้อมกัน ลงทั้งสามคนเลยเนี่ย เช็ด
เอาเลยสำหรับปื้มพอจวต้าตรงนี้ว่าไงเบลเร็วกว่าหรือเปล่าเร็วกว่าประตูทำไงลูกนี้ใครได้เบลว่าไงจิ้มเข้าไป ทำสกอร์ได้ ลูกนี้ปั่นดีๆเป็นสกอร์นะครับแม่ เจ้าเชก็ไปยืนคุมอยู่ด้วยนะครับยังไม่รู้ว่าปรึกษากัน ใครจะทำหน้าที่สังหาร ลูกนี้นกหวีดมา ว่าไงนนลองตายิงเลยโอ้ยชนสหารโอ้โห ผู้รักษา เล่นสั้นให้เชษตอนนี้เชษหนีจากปีกขวาไปอยู่หลังแล้ววิ่งทั่วเลยสนามเลยครับตอนนี้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่กองยม ปล่อยให้ลองตา วางบอลขึ้นมาตรงนี้ทงว่าไงทงเร็วอยู่ทันเดตรงนี้ว่าไงจะส่งหรือจะยิงจะยิงหรือจะส่งยิงเลยตรงนี้ เป็นสกอร์แล้วโอ้โหเข้าเสาแรก หนีไปเป็น2-0ครับโอ้โห ทงได้บอลครั้งแรกนะครับโอ้โหลงไป ลูกนี้พาบอลไปเองแล้วก็ซัดเลยครับขึ้นนำเป็น2-0โอ้โห ตั้งรับอยู่ตั้งนานนะครับแม่บุกขึ้นมาครั้งเดียวนะครับ สวนคืนมาคราวเดียวนะครับเป็นสกอร์